ดูกันยัง podcast สวัสดีครับ ความรักบางทีก็ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับรักที่หวานล้น หรือต้องรักกันมากๆเสมอไปจริงไหมครับ เพราะการรักมากแต่หากขาดความเข้าใจกัน บางทีความรักมันก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ ดังนั้น รักกันแล้วก็ต้องทำความเข้าใจพร้อมกันด้วยจะดีมาก ความรักของคุณสองคน จะได้อยู่คู่กันอย่างยาวนานนั่นเอง วันนี้เราจะมาแชร์ 3 เทคนิคการสร้างความเข้าใจ อยากรู้กันไหมว่า ความเข้าใจมีอิทธิสำคัญเพียงใดกับความรัก อย่ารอช้ากันหน่อยนะครับ เรามาตามไขความลับกันเถอะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าการที่รักมากไม่สำคัญเท่าเข้าใจ นั้นเป็นอย่างไร ข้อแรกที่อยากพูดถึงเลยคือ ความเข้าใจก่อให้เกิดการยอมรับกันและกัน คนรักที่เข้าใจกันและกัน ไม่ว่าจะต่างคนจะร้อยพ่อพันแม่มาจากไหนก็ตาม แม้แต่ก็มีอุปนิสัยที่แตกต่างกัน ไม่น่าจะลงเอยรักกันได้ แต่ความต่างสิ้นเชิงเหล่านี้นั้นก็ไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้คนสองคนไม่อาจจะรักกันได้ เนื่องจากความรักนั้นต้องเกิดจากความเข้าใจมาพร้อมกัน การรักกันมากๆ อย่างเดียวอาจจะไม่ทำให้ความรักดำเนินต่อไปได้อย่างงดงาม แต่การรักกันบนความเข้าใจด้วยการพยายามเข้าใจตัวตนของคนรัก เข้าใจว่าเขาเป็นคนแบบนั้น เข้าใจว่าเธอเป็นคนแบบนี้ รับได้ไหม หากใจเรารับได้ นั่นหมายความว่า ไม่ว่าคนรักจะเป็นอย่างไร นั่นก็เท่ากับเราเปิดใจยอมรับกันและกัน ยอมรับสิ่งที่อีกฝ่ายเป็น ด้วยการทำความเข้าใจ ตัวตนภายในของเขาจนเกิดการยอมรับได้แล้วนั่นเอง ข้อที่2 ก็คือความเข้าใจก่อให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะน้อยลง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าความเข้าใจกันนั้นทำให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันน้อยลงได้จริงๆ หรือบางคู่หากมีความเข้าใจกันมากๆ ก็อาจจะละวางในสิ่งที่เป็นปัญหาเพื่อไม่ก่อให้เกิดปัญหาระหว่างความสัมพันธ์ จนกลายเป็นไม่สร้างปัญหาให้ร้าวฉานด้วยกัน การหันหน้ามาหาเรื่องเพื่อสร้างเรื่องทะเลาะกัน เพราะทะเลาะกันไปก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมา มีแต่จะทำให้เสียใจด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคู่รักคู่ใดที่รักกันโดยมีความเข้าใจนำพาเชื่อได้เลยว่าพวกเขาจะรักกันยืนยาว แม้จะทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยหยุมหยิม แต่มันก็อาจจะเป็นสีสันหนึ่งที่ทำให้คุณและเขาหันกลับมารักกันมากขึ้นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นหมั่นทำความเข้าใจกันไว้ย่อมดีกว่า ข้อสุดท้ายก็คือ ความเข้าใจทำให้รักกันมากขึ้น ความเข้าใจเป็นปราการด่านแรกที่ทำให้สองคนรักกันมากยิ่งขึ้น คู่รักที่รักกันยาวนานจนแต่งงานกัน นั่นก็เพราะว่าพวกเขามอบความเข้าใจให้กันมาตลอดเวลา นอกจากความเข้าใจคนรักแล้ว เรายังต้องไว้วางใจ เชื่อใจกันและกันด้วยนะครับ มันจึงจะครบองค์ประกอบของความรัก แล้วงานนี้ความรักของคุณสองคนก็ย่อมดำเนินต่อไปได้สวยงามอย่างใจแน่นอน หลังจากที่เราพูดถึงเทคนิคการสร้างความรักที่ไม่สำคัญเท่ากับความเข้าใจกันไปแล้ว เรามาต่อกันที่ข้อคิดที่จะทำให้เข้าใจความรักมากขึ้นกันเลยดีกว่าครับ ความรักนั้นทำให้คนเราเป็นได้ต่างๆนานา พอไม่เข้าใจความรักอย่างที่มันควรจะเป็น ก็เลยทำให้คาดหวังแต่ความรักจะต้องเป็นไปอย่างที่เราเป็น ทั้งที่ความจริงแล้ว ความรักก็เป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกชั่วขณะ ที่เมื่อถึงเวลาก็จางหายไป หากคนเรากะเกณฑ์ว่าความรักต้องเป็นแบบนั้น ต้องเป็นแบบนี้ จนทำให้รักเต็มไปด้วยความคาดหวัง และสุดท้ายก็ผิดหวังเสียใจ เพราะตัวเราเองที่ไม่เข้าใจความรักในแบบที่มันควรจะเป็น จริงๆแล้ว แค่เราเข้าใจความรัก เราก็จะมีรักดีๆ ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์อีกต่อไป ข้อที่1นะครับ รักเป็นได้ทั้งทุกข์และสุข ทุกคนมักคิดกันว่ามีความรักแล้วจะต้องมีความสุข แต่ความจริงแล้ว ความรักกับความสุขเป็นคนละเรื่องกัน เพราะความรักอาจนำพาให้เราสุขและทุกข์ได้พร้อมกัน แถมส่วนใหญ่เมื่อรักแล้วกลับมาทุกข์มากกว่าสุขซะอีก ที่ความรักทำให้ทุกข์ก็เพราะรักนั้นเต็มไปด้วยความต้องการ และเต็มไปด้วยความอยากได้ เมื่อไม่ได้ก็ทำให้เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากเข้าใจความรักมากขึ้น ก็ต้องรู้ก่อนว่าความรักทำให้ทุกข์และสุขได้ แต่ถ้าอยากให้สุขมากกว่าทุกข์ ก็ต้องรักแบบให้กำลังใจ โดยไม่ต้องหวังอะไรตอบแทน ข้อที่2นะครับ ง่ายๆเลยก็คือ ใช่ก็คือใช่ และถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ความรักเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้ และไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็เปลี่ยนคนที่ไม่รัก มาให้รักไม่ได้ เป็นเรื่องจริงกับความรักที่ทุกคนรู้กันทั้งนั้น แต่ก็ไม่ค่อยกล้าที่จะยอมรับ เพราะเมื่อรักใครสักคนแล้ว ก็จะหวังให้เขารักตอบ ทั้งๆที่ รู้อยู่แล้ว ว่าเรื่องนี้บังคับกันไม่ได้ ข้อที่3 ความดีกับความรักนั้นเป็นคนละเรื่องกัน ในโลกของความรัก ไม่มีความว่าดีหรือไม่ดี มีแต่คำว่ารักกับไม่รัก อย่าลืมว่าความรัก เป็นเรื่องของความรู้สึก และความรัก ไม่ใช่ผลตอบแทนของความดี ข้อที่4 อย่าถามหาเหตุผลในความรัก อย่างที่ทุกคนรู้ว่าความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ แต่บางคนก็ยังพยายามหาเหตุผลจากความรัก ทั้งที่ยัง ไงก็ไม่มีวันได้คำตอบ ทำไมรัก ทำไมถึงเลิกลา ดังนั้น สิ่งที่สำคัญกว่าการพยายามหาเหตุผลด้วยความรักก็คือ การดูแลความรักให้อยู่กับเราไปนานๆต่างหาก ข้อที่ 5 ความรักไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่คนต่างหากที่เข้าใจยาก เมื่อมาเจอกับความระแวงสงสัย ก็จะทำให้ความรักตกอยู่บนพื้นฐานของความไม่ไว้วางใจ กลายเป็นรักที่มีแต่ความยุ่งยากและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าคำว่ารัก คือคำตอบเดียว ความรักจะไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากอีกต่อไป ข้อที่ 6 รักแต่อย่าคาดหวัง เรื่องจริงในชีวิตรักของทุกคน ก็คือพอรักแล้ว ก็มักจะคาดหวังไปต่างๆนานา และความรักของคนส่วนใหญ่ กับอยู่บนพื้นฐานของความอยากให้ตัวเองมีความสุข ก็เลยคาดหวังว่า อีกคนจะต้องทำให้เรามีความสุข และทำอย่างที่เราอยากให้เป็น ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ และมันก็ไม่ใช่ความรัก แต่เป็นความคาดหวังที่ปะปนกับความโลภของเรานั่นเอง สิ่งที่อยากฝากสุดท้ายก็คือความรัก เป็นเรื่องละเอียดอ่อน จงพยายามมองในมุมใหม่ และทำความเข้าใจว่านั่นคือตัวตนที่แท้จริง อย่ารักเพื่อให้ใครอีกคนเปลี่ยนแปลง เพื่อเรา เพราะนั่นไม่ใช่รักแท้ แต่เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวมากๆนั่นเอง เพราะฉะนั้น ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ รักแบบสบายๆ ไม่ต้องกดดันกันและกัน นี่แหละคือความรัก ขอบคุณครับ